ปิดฝา อันนี้ถังน้ำดี เต็มอยู่นะครับ ถังน้ำทิ้ง ถังน้ำทิ้ง เอาถังน้ำทิ้งกับถังน้ำดี ถังน้ำทิ้งก็เปิดฝาตรงนี้ งัด ตรงนี้ แล้วก็เทน้ำทิ้งออก ให้มันว่างเปล่า กด สวมด้านนี้ กดเบาๆ ไม่มี ไม่มีล็อก ไม่มีแค่กดลงมา ส่วนน้ำดี ก็เปิด แล้วก็เติมน้ำนะครับ น้ำสะอาด เปิดตรงนี้ ปิด อึ๊บ ยก ทีนี้ตอนใส่บางทีมันจะไปชนตรงนี้ ให้เอามือดันให้สนิทก่อน ลืมเอานี้ อ่ะ เอาออกจับนี้ ยกออกมา บีบตัวนี้เข้า จับด้านนี้ มันจะมี ตรงนี้ งัด เปิดได้ เศษผงจะอยู่ในนี้ เดี๋ยว ทิ้ง ตัวนี้ ด้านเดียวกัน นี่ งัดเข้าไป เวลาใส่ ใส่ด้านนี้ก่อน มันจะมีเขี้ยว มันจะมีเขี้ยว โอเค จับด้านนี้ เห็นด้านนี้นะ กดลงไปมันจะดังแครก ปิด แล้วกดอันนี้ทีเดียว ปึ๊ก
Returning to the dock to charge.
เดี๋ยวมันจะหาทางเข้าเอง